โอ้สวัสดีครับ ผมโจรสี่ร้อยแล้ววันนี้เรามาในลุคของนักข่าว แต่ไม่ใช่นักข่าวธรรมดาเพราะตอนนี้เราอยู่ในสงคราม เออปื๊บปื๊บเออติดอ่ะเออฮะโว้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 เฮ้ย คนดีวะไม่ยิงกูเนี่ยเออเออเออเล็งเล็งใส่กูเล็งใส่กูโอ้โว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 ้เฮ้ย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 โอ้สวัสดีท่านทั้งหลาย วันนี้ผมได้มารับหน้าที่แทนคนที่มาก่อนหน้านี้ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนอะนะ มาได้มาแค่ไม่กี่วันเองตึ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 งโอ้
Hello there.
โอ้ what the โอ้โหเฮ้ย friendly friendly โอ้ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วแอบแอบรถติดระเบิดรถติดระเบิดไอ้เหี้ยรถติดระเบิดรถติดระเบิดอะ What the fuck โอ้ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว Help me please โอเค ผมชื่อจอร์จแล้ววันนี้ผมมาแทนสองคนที่หายไปเหมือนเดิม เอ๊ะบู โอ้ เย่ ชนตู้ ผมว่ามันพยายามจะยิงผมนะ อ๋อนึกว่าระเบิด ตกใจหมด อ๋อ เทคโนโลยีสงคราม Let's go. โอ้ อะไรวะนะ